โอเคครับก็เราก็ครับวันนี้เราจะมาดูซีรีส์ Skibidi Toilet ซอมบี้ Multiverse EP ที่ 68 ปู่วิทย์ได้เรื่องสองครับ ตอนตี 2อะเพิ่งตื่น คลิปไม่ลงตั้งแต่6 โมงแล้วมั้งน่ะ ไป โอ้ยแค่นี้แหละไม่ได้ ยังไงแบบ นี่ เสียง อืม เอ๊ะเดี๋ยวช่วยมันจะมาไง โอ้โหยังตึงอ่ะดูดิ โอ้ว้าว เฮ้ยเดี๋ยว เข้มได้ไหมโหดจังวะ เอาว่ะถึงจ้า โอ้ เป็นไปไหนบนใน อ๋อแขกคนอยู่นี่ เป็นไง ไอ้เลยเลเซอร์สุดคอ ปากเลเซอร์คอนี่ไม่โคตรแรงเลย ไงซ่า เรียวอ่ะ เฮ้ยบอกนี่มันตึงยังวะ โอ้โหยังทำด้วย เป็นดักซามอนนี่ อุ้ยโคตรแม่นเลย อุ้ยไอ้นี่แรงเหมือนกัน อุ้ยเชี่ยนี่แรงจังวะเอาวิทย์ลบชิบหาย โอ้ เออ เออ โอ้บังเอิญแม่ ยิงเลเซอร์จะตายเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ชิบหายจริงว่ะ เรียกว่าโอ้จริงแล้ว เลเซอร์ไปเลย อย่างแม่นอ่ะอู้โดนชุดเกาะเอานะ มันแกนกลางเชฟไม่ใช่เหรอวะ รู้แกนกลางของแอฟโฟรคาลิปะ ที่กูไม่รู้อ่ะ มันปืนจริงเลยนะ เอ๊ะเดี๋ยว แกทำอะไร แฮกนะ สปอยอ๋อ เข้าใจละ เข้าใจละตอนไหนวะ โอ้โห ใครอยู่ใครจะไปจังหวะนี้ แรงมันก็ตกเลย ไอ้นี่ จะไม่ระเบิดนะ ลืมจริงตัวนี้ ต้องยิงเข้าปากให้ได้ว่าไง ทำไมเขาจะปากให้ได้ว่าไงเลย แล้วมึงโดนแล้ว มึงโดนแล้วโดนเป็นเขาจะฝากใช่ไหมเพื่อนใครเข้ามาเนี่ย ใครจะมาขัดอีกเนาะ เออเดี๋ยว ไอ้น้ำมึง เอ้ยอยู่นะ วิทยอมเหรอ ว่าไม่อะวิทน่าหนีไปได้อยู่แล้ว โอ้ไม่ ร้อยแล้วมึงจบแล้วมึงจบเหมือนกันเด้อหูวิทย์ตายก่อนนะเพื่อน โอ้โหโคตรเกรียนผูวิท ผูวิทแม่งเกรียนจัดทุกคน ไปเยพี่ฮิวโก้
And where is he now?
ฮะเดี๋ยวนะ ต้องหายังไง ชุดก็หายคือยังไงวะ แต่แกะแปะยังอยู่กับตะกล้องอยู่กับใจที่แค่แมน
And where is he now?
นี่เขาอยู่ไหน เอ๊ะ ไปลองดูสอง เอ้ยนี่กูเจ็บนะไม่ได้เดี๋ยวถ้าบ้านมันตื่นอีกอย่างนึงจะตีสองละ เสียดายมากไม่ได้ ก็ตามจริงอ่ะ มากินโคนัสซอมบี้เหรอ เดี๋ยวนะ ต้องมาคารังแกพวกนี้อ๋อไม่ใช่ เหมือนฆ่าง่ายนะเออไม่ฆ่ายากเว้ยเหมือนกันแหละ มากวิทยังพูดเนี่ย โควิดโควิดไซส์ซอมบี้น่ะมันน่าจะตายตอนที่อันนี้ ตอนที่โดนไอ้พวกไอ้บิ๊กแมน จัดการ แต่เลเซอร์ผมไม่แรงจริงวะ โอ้ยมันเปิดมาหลบได้ลำดับแรก เอ้ยยิงเลเซอร์จากแกนกลางเชื่อว่าจากแกนกลางจริง เออแกนกลางจริงว่ะ ยิงเข้าไปล้มเลยทีนี้ ล้มดังตึงเลย แล้วก็ลุกขึ้นมา ตัวนี้นี่นักฟันจริงว่ะดูดินักฟันไม่พอนักแม่นด้วย น่าจะขี่มาแล้วมันไม่ฉี่มากเนี่ย อันเป็นน้อยผมก็ใหญ่เหมือนกัน ยิงไปป้องกันได้แต่เลเซอร์มันก็แรงพอๆผม แม่งแรงขนาดไหนเอาผมดูล้มเลยอ่ะ พี่จู่แรงชิบหายเลย จะหมดยังไงวะผ่านอ๋อมันกดเอ้ยโอเคได้อยู่ ยังหมดไม่ได้ แต่กูไม่โดน damage หรอก แต่ว่าควบคุมยากเลย ยิงไปเลยเข้าเต็มๆเลยอุ้ยเกือบเข้าปากเลยเกือบเข้าปากเกือบเข้าเกือบเข้า เข้าอยู่ อุ้ยเอาแกนกลางอ้าวอย่างแรง ไปยิงเข้าแต่แกนกลางมันด้วยนะประเด็นอะ หนีดิออยอ่ะหนีสิ อันนี้แพ้อาวุธแล้วก็เป็นทางยาหันนั้นนะไปดูนะถ้าที่มันเสียนะ เราตั้งฉายาตรงนี้ว่าหุ่นยนต์เคเมราเป็นนักตัดแล้วกัน แล้วมันก็โคตรเก่ง ไอ้เหี้ยตัวนี้ โหโดนนี่ทั้งหลายแล้วจะเป็นเหี้ยเลย เฮ้ยแต่ฟันข้างๆไปเลย มีเกียร์กลางเลย ก็มันกันได้ ก็มันกันได้จริงเหรอ กันได้ไหมทั้งคู่โดนทั้งคู่เนี่ยนะ ไม่มีอ่ะมีจังหวะ มีคือการเกิดใหม่ ชาร์จเลเซอร์แกนกลางสูงสุด มันทำให้หนีไม่ได้เอาง่ายก็คือโดนดีฟแกนกลางไป กูไม่หนีไม่ได้แล้ว โคตรเกรียนเลยกูแบบ จบแล้ว มันจบแล้ว มันจบแล้ว โอ้เอ้ยเดี๋ยวข้างหลังตัวอะไรอ่ะดีฟเป็นอะไรอ่ะ นี่ ดีฟแมนตัวอะไรวะนี่ตัวใหม่เหรอ สวยว่ะตัวอะไรวะ คอมมานเดอร์ดีฟแมนซอมบี้เหรอไม่ใช่คอมมานเดอร์ดีฟแมนหรอวะ นั่นดิ โอ้ยตึงเกิน เอ๊ะเดี๋ยวนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ปูวิทไม่ได้ไปไหนเปล่าวะหรือว่าบังคับตรงนี้เปล่าเนี่ย เป็นไม่ได้นะ
And where is he now?
วิทย์เนี่ยจะไม่ได้ไปลงสนามจริงมั้งไม่รู้ดิก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนก็คลิปนี้ก็ นั่นแหละก็เก็บ อะเพราะว่าไหม มันจะตี 2แล้วบ๊ายบายทุกคนไปครับผมนะผม